สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาจัดอันดับ 5 เกมกีฬาใน Roblox นะครับที่สนุกที่สุดสำหรับผมนะครับ ย้ำนะครับว่าสำหรับผม วันนี้ผมคัดมา 5 เกมนะครับ จะมีเกมอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 5 ก็มีชื่อว่าเกม Blue Lock Rivals นะครับ เกม Blue Lock Rivals ได้ผู้พัฒนามาจากแฟนคลับที่ชอบ Blue Lock โดยตรงเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับโดนฮุบไปแล้วครับฮุบจากบริษัทค่ายเกมใหญ่ๆนะครับ ก็คือฮุบไปแต่ว่าไม่ได้เสนอชื่อ ไม่ได้เอ่ยชื่อตัวเองไว้นะครับ ก็เกมนี้นะครับมีรูปแบบแล้วรูปแบบการเล่นเนี่ยครับก็คือสไตล์ 5 ต่อ 5 นั่นเองครับ มีระบบที่เรียกว่าสไตล์แล้วก็มีระบบที่เรียกว่า flow นะครับสองอย่างนี้ครับคืออยู่ในการ์ตูนของ Blue Lock โดยตรงเลยนะครับ สไตล์ก็คือรูปแบบการเล่นของแต่ละตัวละครใน Blue Lock นะครับ ส่วน flow ก็คือรูปแบบของต่อแต่ละตัวละครใน Blue Lock เช่นเดียวกันครับ สไตล์การเล่นนี่ก็จะเป็น skill กด ส่วน flow นี่ก็จะเป็น passive กดแล้วก็จะมี passive เด้งขึ้นมายกตัวอย่างเช่น กดแล้วก็จะวิ่งเร็วหรือกดแล้วก็จะยิงแรงอะไรเงี้ยครับ เกมนี้เป็นเกมแนวกีฬาครับ 5 ต่อ 5 ครับ มีผู้เล่นแบ่งกัน 5 คนนะครับ มีประตู มีกองหน้า มีกองกลางอะไรเงี้ย แล้วก็กองหลังครับ ตอนแรกก็เป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย skill หรือว่าสไตล์อะไรในการ์ตูนเนี่ยมันเวอร์ตามสเกลไปแล้วครับ ก็เลยทำให้แบบเหมือนเรามานั่งดูคนอื่นเตะบอลมากกว่าครับ ก็เลยทำให้อยู่อันดับที่ 5 ไป อันดับที่ 4 นะครับก็คือเกม Basketball Zero นะครับ Basketball Zero ได้ทีมผู้สร้างเดียวกับ Blue Lock เลยครับ แต่เป็นทีมเดียวกับที่สร้าง Blue Lock ในตอนแรกนะครับ เขาโดนฮุบไปแล้วก็เลยมาลงแรงกับเกมนี้แบบเต็มที่ ทีมนี้มีชื่อว่า Current ครับ ทีมนี้นะครับสร้างเกม Basketball Zero สไตล์แบบ street basketball นะครับ มีการเล่นแบบ 4 ต่อ 4 ครับ มีระบบ rank แล้วก็มีระบบ สู้แบบ 1 คน 1 ต่อ 1 แล้วก็ 2 ต่อ 2 อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็รูปแบบการเล่นของเขาก็จะมีสไตล์กับโซนเหมือนกับ Blue Lock เลยนะครับ ที่มีสไตล์กับ flow แต่เกมนี้จะเป็นสไตล์กับโซนนะครับ ได้ต้นแบบมาจากการ์ตูนที่มีชื่อว่าคุโรโกะคุโรโกะบาสเกตบอลเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็เลยใช้เป็นสไตล์กับโซนครับ สไตล์เนี่ยครับก็จะเหมือนกับ Blue Lock เลยครับ ก็มีการกด skill แล้วก็โซนก็จะเหมือนกับ Blue Lock เลยครับ ที่จะเหมือน flow เป็นการกดแล้วเพิ่ม passive ครับ เกมนี้นะครับมีรูปแบบการเล่นที่ใช้ความเป็นทีมเวิร์กแล้วก็เล่นง่ายเล่นง่ายกว่า Blue Lock อีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้คนเดียวเนี่ยฉายเดี่ยว เราสามารถเล่นกันเป็นทีม มีลูกหลอก มีลูกเลี้ยง แล้วก็มีลูกแบบแย่งกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจบาสเกตบอลนะครับ ก็ลองไปเล่นใน Roblox นะครับ Basketball Zero และเราก็มาถึง top 3 กันแล้วครับ อันดับที่ 3 ของผมเลยนะครับ ก็คือเกม Tennis Zero ชื่อคุ้นกันไหมครับ ลงท้ายด้วย Zero ใช่แล้วครับ เขาได้ทีมผู้พัฒนาเดียวกับ Current แต่ว่าทีม Current นี้ได้จับมือกับทีมที่มีชื่อว่า Black Star นะครับ ก็เลยได้เป็นเกมนี้ขึ้นมาพัฒนามาเป็นอีกเกมหนึ่งชื่อเกมว่า Tennis Zero เกมนี้นะครับมีรูปแบบการเล่นแบบ1ต่อ1แล้วก็2ต่อ2ครับตามเหมือนกับเทนนิสจริงๆเลย แต่ว่าเขาจะอิงมาจากการ์ตูนเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าการ์ตูนที่เขาอิงในเกมนี้นะครับจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรแค่เอาการ์ตูนแบบใหญ่ๆมาผสมกับเทนนิสนะครับ เป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกมากอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ มีระบบที่เรียกว่าสไตล์กับ flow เหมือนกับ Blue Lock เลยครับ แต่ว่าเกมนี้ก็มีรูปแบบการเล่นที่ง่ายกว่าครับ เพราะว่าเราสู้ด้วยตัวเอง1ต่อ1ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วยตัวเรา ที่ผมให้เกมนี้มาอยู่ในอันดับ 3 เลยนะครับ เพราะว่าผมชอบในความท้าทายที่มันเล่นยากแล้วก็ต้องใช้สมองครับเหมือนกับเทนนิสชีวิตจริงเลยครับ ที่เราต้องตีไปทางซ้ายหรือตีไปทางขวา เราเดาไม่ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเทนนิสแล้วก็อยากลองเล่นแบบอะไรที่มันสนุกสนุกมันๆหน่อยก็ลองได้เลยนะครับใน Roblox Tennis Zero แล้วเราก็มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 2 จริงๆแล้วเกมเนี้ยผมยกให้มันเป็นอันดับที่ 1 ในตอนแรกด้วยนะครับ ตอนทำเนื้อหาแล้วก็ทำสคริปต์ แต่พอผมได้ลองไปเก็บฟุตแล้วก็ลองเล่นไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ตกตะกอนได้เลยว่าเกมนี้มันไม่เหมาะกับที่ 1 จริงๆครับ เพราะมันมีระบบที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ นั่นก็คือระบบเซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับในเกมนี้มัน ping มากเลยครับ แล้วก็แพลตฟอร์มของ Roblox นะครับไม่ได้เอื้อสำหรับเกมที่แบบเล่นคนเยอะๆได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็เลยทำให้เกมที่มันดีๆนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ที่ ping ลดคุณภาพลงไป ก็เลยทำให้เกมนี้จากที่ผมยกไว้เป็นอันดับหนึ่งตอนแรกครับ ตกลงมาเหลืออันดับที่ 2 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ผมขอย้อนมาพูดถึงทีมผู้พัฒนาของเกมนี้หน่อยนะครับ ก็คือทีมที่มีชื่อว่า Volleyball Game Group นั่นเองนะครับ Volleyball Game Group เนี่ยครับ ปัจจุบันก็พัฒนาเกม Volleyball เกมนี้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าเขาเนี่ยอัปเดตเป็นรายสัปดาห์รายสัปดาห์เลยนะครับ ไม่มีบิดเลยสักสัปดาห์เดียวนะครับ จะมีก็แต่ว่า delay นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเกมที่อัปเดตอยู่ตลอด แล้วก็มีฐานผู้เล่นที่เยอะมากๆครับ รูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 6 ต่อ 6 นะครับ แล้วก็ลดลงมาถึงแบบต่ำสุดก็คือ 2 ต่อ 2 ครับ มีระบบ rank ที่แบบสนุกมากๆครับ เราใช้ฝีมือแล้วใช้ skill การเล่นเนี่ยสูงมากพอตัวนะครับ เกมนี้นะครับผมขอพูดเลยนะครับว่าผมขอไม่แนะนำกับคนที่เพิ่งเล่นเกมในคอมหรือเพิ่งเล่นเกมโทรศัพท์นะครับ เพราะว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันยากมาก ถึงกระทั่งตัวผมเองที่ชอบนะครับ ถ้าให้ผมไปเล่นเกมนี้ด้วยโทรศัพท์ผมก็เล่นไม่ได้เช่นเดียวกันครับ มันต้องพึ่งทีม พึ่งแบบจังหวะ แล้วก็พึ่งเทคนิคต่างๆครับ มันทำให้เกมเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็สนุกเป็นอย่างมากครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นครับ ไปแตะไปลองกันได้นะครับใน Roblox Volleyball Legends แล้วเราก็มาถึงอันดับที่ 1 ในดวงใจของผมแล้วนะครับ เกมนี้นะเป็นเกมกีฬาเกมแรกที่ผมเล่นเลยนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยครับผมไม่ได้เล่นแล้วก็ถึงได้ย้อนกลับไปเก็บฟุตนะครับ แล้วก็ยกให้มันกลับมาเป็นอันดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับก็นี่คือเกม Untitled Boxing Game นะครับ ก็คือเกมตามชื่อนะครับเป็นเกม Boxing เกมต่อยมวยนั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบการเล่นแบบ1ต่อ1ครับ สู้กันแบบตัวต่อตัวนะครับ แต่ว่าต่อยกันได้ล้มได้ 3 ครั้ง 3 ยกนั่นเองครับ ใครน็อกเอาท์3ครั้งมาแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับ เกมนี้นะครับมีผู้พัฒนาที่มีชื่อว่า Downing Sub นะครับ แต่เขาแทนตัวเองว่ามีนะครับ ME มีนะครับ เกมนี้มีผู้พัฒนา 3 คนนะครับ แต่จะมีผู้พัฒนาหลักเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ก็คือคนเดียวเลย เขาทำเกมนี้ขึ้นมาเพียงคนเดียว แต่ไม่ทราบว่าปัจจุบันนะครับได้เพิ่มเป็นทีมหรือว่าทำเป็นทีมผู้พัฒนาแล้วหรือยังครับ แต่ว่าทำออกมาดีมากๆครับในช่วงแรกๆช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรแล้วครับทำให้แบบใครที่เป็นแฟนเกมนี้หรือว่าเล่นกันมาตั้งแต่แรกก็จะไม่ค่อยได้ตามฐานผู้เล่นก็เลยแบบไม่ได้เยอะเท่ากับเกมมันก่อนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ แต่รูปแบบการเล่นนะครับก็คือสนุกมากอย่างที่บอกไปครับ ระบบการเล่นของเกมนะครับก็มีเรื่องของสไตล์นวมแล้วก็ skill effect ของการน็อกเอาท์แล้วก็แบบ skill effect ของเวทีอะไรเงี้ยครับก็มีหลายอย่างเลยครับรูปแบบของสไตล์นะครับอิงมาจากการ์ตูนที่มีชื่อว่าก้าวแรกสู่สังเวียนครับไม่ได้แบบว่าห่างชั้นจนเกินไปนะครับถึงจะมีสไตล์ระดับที่อ่อนแล้วก็มีสไตล์ระดับที่สูงนะครับแต่ว่าในทั้งหมดเนี่ยครับสามารถชนะกันได้หมดเลยครับถ้าคนที่รู้เรื่องเทคนิคของเกมเบื้องลึกนะครับก็จะรู้ว่าสไตล์เนี้ยเก่งหรือกากด้านไหนครับหรือว่าสไตล์เนี้ยเก่งหรืออ่อนด้านไหนครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ที่อ่อนมากๆนะครับก็สามารถชนะสไตล์ที่เก่งมากๆได้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยนะครับเกมนี้เป็นการสู้แบบ1ต่อ1ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Untitled Boxing Game นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ดีจริงๆครับผมยกให้มันเป็นอันดับที่1ของผมเลยนะครับในตอนที่ผมได้เก็บฟุตแล้วก็เล่นในปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับเกมกีฬาใน Roblox ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ พร้อมกับข้อมูลผู้พัฒนาแล้วก็รูปแบบการเล่นแบบเน้นๆเลยนะครับ แต่ละเกมเนี่ยที่ผมยกมานะครับมีเสน่ห์แล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกัน มีความสนุกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีเกมไหนอยากแนะนำนะครับ หรือว่าดูแล้วผมน่าจะชอบเกมไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าลองเล่นไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย